สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ เราไปดูกันครับ ทนายและลุงพลทำอะไรเอ่ย
10 นาทีใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนงาน10 นาที
ก่อนงาน10 นาที
สัก4:30เลยนะ
4:30นะครับ
ผมว่าเริ่มสตาร์ทเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำตอนประมาณ4 โมง
แต่ว่าค่าจ้างผมยังไม่ได้นะครับ
ใช่เมเดย์ครับ ที่ตกลงกันไว้เมื่อวานเนี่ย นี่ครับคนนี้ครับ
ไม่เกี่ยว
ไว้เมื่อวานนี้ครับ25,000
ประมาณนี้ทีแรกผมคิดว่าแต่นี่เราอยู่นอกเขตที่มันกันนะ
25,000ให้ได้
อยู่เขตทางหลวงนะ เอา
ได้เลยว่า
ต่อเจ้าปัญหาอยู่นี่ใช่ไหม
ปัญหาคือป้ายเนี่ย
ได้
ผ้าคลุมได้พี่
ป้ายตรงขวดที่เขาแขวนขวดไว้ยังไง
ทำได้ทำไปเลย
ผ้าคลุมได้
ได้
เอาผ้า
คลุมได้คือเราไม่ได้ละเมิด
เอาผ้าคลุมได้
ได้ครับได้ผ้าคลุมได้
ผ้ามาคลุม
คุมอะไรวะ
นี่
อ๋อไม่ต้องไปคุมอย่าไปคุมเขา
ไม่เวลาแทนต้อง
ไม่เกี่ยวอย่าไปทำเลยปล่อยนั่นแหละ
งั้นเราไว้นี่อ่ะ ไว้นี่
ก็พยายามถ่ายอย่างนี้แล้วกัน
ถ่ายไม่ให้
เห็นก็เห็นเขารู้อยู่แล้วมันมีการยึดช่างมันอย่าไปปิดเลย อย่าไปแตะของเขาเลยดีกว่า
โต๊ะเอามาตรงนี้ไหมเอามาตรงกลาง
ตรงกลางต้นไม้เหรอ
หรือว่าตรงแบบนั้น
อย่างนี้ดีกว่าโล่งๆหน่อยอยู่ระหว่างต้นไม้สองต้นไง งั้นโอเคอยู่นะ ตามนี้แล้วกัน
ครับผม
ประมาณ4:30ต้องเสร็จอ่ะ
ทำเวทีเราต่อ
ไป4:30ต้องเสร็จ
โจ้ไหม โจ้ไปรับเรื่องต่อไหม
งานนี้
จุดนี้ก็เป็นจุดที่ เตรียมเพื่อที่จะเป็นที่วางพระบรมฉายาลักษณ์ใช่ไหมพี่หอม แล้วก็ วางเครื่องไอ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรพานพุ่ม ครับ เนี่ยเนาะ
ลุงทำอะไรต่ออ๋อลุงอยู่ตรงนี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ